ดีใจมากเลย คือแบบ
คนฮับ
อันนี้อะ ถ้าเฮาเป็นผู้ให้เองจะสิดีใจส่ำใด อันนี้เฮาแค่เป็นคนที่แบบว่ามาส่งต่อที่คนที่เขาให้มาใช่ไหม
FC ฝั่งไทยเพิ่น
แต่เฮายังรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ปลื้มใจแทนเด็กน้อยหั้นนะ
ดีพี่ๆทุกคน สบายดีพี่ๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า มื้อนี้ก็มากับหลานนั่นเอง
มาแต่ 12 คน
ຊື່หยังล่ะ
ຊື່แหวนเพชร
ຊື່แหวนเพชร เป็นหลานนี่ มากับเอื้อยจ้อย มื้อนี้ก็สิเอากับข้าวที่เหลือจากโฮงเฮียนบ้านใหญ่ ก็คือมาให้เด็กโฮงเฮียนบ้านน้อยนั่นเองเนาะ นี่
อันนี้มันหยังเอ่ย
อันนี้ไมค์ ลองเว้าเบิ่งดิ มันสิเข้าในเสียงนี้เด้ล่ะ ลองเว้าดิ แนะนำตัวเองดิ สบายดี ข้อยຊື່จังซี่จ้ะ เว้าเบิ่งเนาะ <laughs> เว้าบ่เป็น นี่สิมาอัน
ใผมีน้องก็ให้เขาเอาน้อง เอาเมือให้น้องเขา
นี่นักเฮียนก็สิมีเท่านี้
มีน้องแน่
อันนี้โฮงเฮียนอันนี้มีจักห้องเนี่ย เอ้ย มีห้อง ป.หยังกับ ป.หยังเนี่ย
ป.1 ป.2 ป.3
มีจักห้องล่ะ มีสามห้อง ใช้ ป.1 เด้
ป.1
ป.1 ป.2 ป.3 อ๋อ
ผู้ใดที่มีน้องที่บ่ทันได้มา เอาเมือเผื่อน้องนำเด้อ
นายครูมีผู้หนึ่ง ก็สอนทั้งสองห้องเลย สามห้องเลย
สามห้องเลย
สามห้องรวดเลย โอ้ เก่ง นี่ มื้ออื่นสิมา อันนี้อีหยังเอ่ยดา มื้ออื่นสิมาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดผัดกะเพรามื้ออื่น
มื้ออื่นเฮ็ดผัดกะเพรา อ๋อ
เดี๋ยวไปรบกวนครูเพิ่นสอนเอามา
เอามา มา
โอเค เออ ครูสอนเด้อเลยเด้อค่ะ นี่
เด้ อีพ่อมาแล้วพุ้นเด้ อีพ่อมาแล้วพุ้น ขับรถมาพอดี ได้แล้ว
เอาบ่ล่ะ บ่ล่ะ อันนั้นเฮียนไปโลดอีหล่า
มื้ออื่นสิมาเฮ็ดผัดกะเพรา มื้ออื่นผัดกะเพรากับแตงโมเนาะ ผัดกะเพราแตงโม อันนี้เด็กน้อยเพิ่นกำลังเฮียน โอ้ อ้ายเพชรเพิ่น ป.3 แล้วบ่ เออ ป.3 แล้วเนาะ บ่มีผู้ใดใส่ชุดขาวเลย ชุดนักเฮียน นี่อีพ่อข้อยเอารถมาส่ง ก็คือของหวานที่เฮาอันนี้นั่นเอง ปะ เดี๋ยวเฮาสิมาช่วยกัน สิช่วยกัน
อีหล่ามีน้องบ่อยู่เฮือนหะ
มีบ่
แม่นไผนี่หะ อีหล่าชื่อหยัง
มีสองคนบ่ล่ะ
เออ เพิ่นมีสองคน
สาม สาม ให้รถสามมันน่ะ
สาม
ลูกตะกล้อง ลูกสาวโน้นน่ะ
อ่ะ สามคนอันนี้ สามคนได้ละ
อีหล่าได้สามคน ฮะ
อันเดียวเนี่ย นี่
อีหล่าจักคน
อ๋อ นำกันกันนะ
อ๋อ
อันถ้าทันราชนันทั้งสองพูด เอาให้เล่านี่
อ๋อ โอเค สองว่า
เออ ให้อีนางนั้นทั้งสอง ให้อีนางนี้อันหนึ่ง อ่ะ โอเค
โอเค อันนี้ของหวาน อ่ะ
เอาถือเอาละ ถือเอา เอาขนมให้ เฮ็ดแนวใดนะล่ะ เฮ็ดแนวใด
ให้ได้ เว้าด้วย เว้านำ เว้านำ ขอบใจเด้อสะ ขอบใจเด้อ เว้านำเด้อ อ่ะ ขอบใจนำนบล่ะ ขอบใจเด้อ
เออ อะไรอ่ะ เออ งามงาม งามหลาย
โดย
เออน้องของไออีทดิ
กินให้มันแซ่บๆเด้อ
เออตัวหนังสืองามได้นี่ค่ะ
หามันเรือจะให้
อ๋อเขียนเขาเป็นตัวภาษาดีเซอร์ งามได้
งามบ่อุ้ยไต่แถวบ่โอ้ยเจิดเสิร์เจิดซ้ายเจิดขวาเด้อล่ะเด้อขอบใจน้ำอ่ะ
ตัวมีหมู่บ่หาแม่นไผบ่มาค่ะ
โดย
นั่งจะดีบ่มาเอาขึ้นไปให้เราเด้อ
ไอ้ดีคาดเนาะเออ
เอาขึ้นไปให้นางจันดีเด้อเออ
สองชุดบ่อันนี้
เออสองชุดของนางจันดีชุดหนึ่ง
เอาปื้มไปเนาะ มาสิหกวะเนาะเฮ้ยวางวันนี้เด้อขอบใจเด้อจ้ะ ป้าจังเลย
แม่นไผแน่มีน้องที่บ่ทันได้มานี่ค่ะมีน้องมีบ่มีเอ่ยมีน้องอยู่เฮือนอยู่บ่ บ่มีบ่
มีบ่
น้องกินบ่เป็นบ่ น้องกินยังบ่เป็น
บ่เบิดแต่เฮาเอาขึ้นไปแล้วก็ผู้ใดอยากกันนี่หั้นนะเออดะ
อันนี้ของไอเวกับไอเบเพิ่น
สามชุดบ่สองชุดบ่โอเคสองชุดโดย
สองชุดของไอ้น้องอันนี้ของนางเด้อ
ลูกนั่นได้สาวลูกสาวเด้
เออเดี๋ยวไปให้เพื่อนนางก่อน ไม่ไผได้อยู่ไกลเพื่อนนางพา
อ่ะ
น้องเฮียนบอก
นมน้ำล่ะเข้าใจเด้อจ้ะ
เขาอยู่บ้านใหญ่
โอ้เขาโอ้ถ้าเขาบ้านใหญ่ได้กินแล้ว
หวาน อันนี้เป็นหวานอันนี้
ที่ไปเอาน้องนะ
เออเอาไปให้เขา
มีสาวมีนั่นแหละ
อ่ะ
โด
อีลามีน้องอยู่เฮือนอีผู้หนึ่งบ่
อ๋อ
ลูกไผ่หน้านี่ค่ะ เอออีลามีเฮือนมีน้องอยู่เฮือนอีผู้หนึ่งอ่ะ
อ่า โอเคอ่ะ
แม่นบ่ เดี๋ยวนะเออยิบผิดบ่
ถือไว้อยู่บ่
เออแม่นละเออยิบผิด
เออถ่ายไปเลย
บังลาได้สามีน้องอยู่เฮือนอยู่บ่เออผู้เดียวเนาะบังลาเนาะ
บ่ต้อง
บ่มีเอื้อยมีน้องบ่
เออแต่บ่มีน้อง
ระวังมันทกเด้ออ่ะ เอาว่าจังไดนะ
ขอบใจ
เข้าใจเด้อจ้ะ
ขอบใจเด้อ
อ่า เออ
อันนี้ของไอ้ครูเด้อของไหน
นะ
เดี๋ยวเอาของหวานให้ในคู่ก่อน
ลาถ้ามันตามแม่ไอ้ลาก็เอาตามแม่เด้อ
หวานน่าจะเปื้อนแน่เด้อเพราะว่ามันหกอะนะฝาเขาเจ้าน่าจะเอาให้มาพิษหั้นนะ เอ้ยด่า
เอาแต่ถ้ามันเลี่ยนใช่ไหม
เอ้ยด่ามีแต่แตงโมได้ของในคู่น่ะ
เอาน้ำหวาน
เนาะหม้อมันอันนี้เด้นมหั่นเด้
โอ้นม
เออ
โอเค อ่ะมันอยู่ในเซตนี้
อันนี้ไป เอาไปให้ย่างแถวนี้เราไปให้ไผไหม ขี่รถเลาะ
บอกหมู่บอกน้องลงมามืออื่นเขาเฮียนกับลงบอกเขาเฮียนกับลงมืออื่นเด้อล่ะเด้อ
มาหลายๆรถมาหลายๆคนรถมืออื่นเด้อ
ว่าเขาเวลาจะจ้อยจะเอามังโม่มาแจกเอาข้าวผัดเอาข้าวมาแจก
บอกมูลงมา ฮะ เออมืออื่นละเพิ่นสิลงมาอีกเฮ็ดข้าวปัด
อย่าไปพลาดโรงเรียน
เฮ็
<laughs>
ได้แต่ละคนของคนอื่นกะ
ดเออเพิ่นสิแจ้งมืออื่นเด้อ
นายครูมีผู้เดียวสอนเบิดทั้งสามห้องเลยเป็นทุกอย่างเป็นทั้งผอเป็นทั้งทุกอย่าง
การนั่น
ตั้งใจเฮียนเด้อเด้ย ตั้งใจเฮียนเด้อ
ขอบใจเด้อเอ้ยแตงอ่อน
เอ้ยแตงอ่อนอีหยังนะเอ้ยแต่ คน
ซ่องเอ้ยแตงอ่อนชื่อซ่องได้ไหน
ชื่อซ่องหยังนะเอ้ยชื่อซ่องอีหยังชื่อซ่องเอ้ย
ติดตามช่องแตงอ่อน
แตงอ่อนสาวลาวสะ
เอ้ยแตงอ่อนสาวลาว
เออแตงอ่อนสาวลาวเพิ่นนะ
อย่าลืมติดตามทางช่องเลยแตงอ่อนสาวลาวเด้อจ้ะ
พิมพ์เป็นอยู่บ่เนาะ
โอเคสนะ
ไปเอาไปให้เด็กน้อยปะไปเด้อขอบใจหลายๆเด้อสบายดี
พบอีก
เออ
อันนี้ของใคร
ไป เอาไปขายบ่ ซื้อหวานบ่ ซื้อหวานบ่ เอามาขายอันนี้เอามาขายเด้อค่ะหวานเด้อหวานเด้อถ้วยละ500 กีบ ถ้วยละ500 กีบ
ดาวดาว ดาว สินอนบ่ แม่มึงถ้วยละ500 500 500
แต่500 500
ขอบใจ
มันน่าจะอันนี้มันเหี้ยฮะนะมันน่าจะเปื่อนๆแน่มันเหี้ย
เลขผู้ใดจะให้500หั่น
เออ
แม่มากินหวานมากินหวาน
แซ่บบ่ ยังบ่ได้กิน
ถ้ารู้ตัวหันแรกได้มาอยู่เลย
แซ่บบ่
อะไรบอกว่ามีแน่เขามันมีก็
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บคนไทยเอ็ดนั่นล่ะ
ขายจักบาทเนาะ แม่ค้าขายหวานได้นี่พุ่นเมื่อนั้นพุ่นแม่ค้าขายแตงโม แม่ค้าขายแตงโม อีพ่อผู้ อีพ่อคอยเป็นคนอันนั้นขับรถ ส่งของ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในบ้าน ในหมู่บ้าน
แสดงว่าได้ขนมก้อนหน้านี้แล้วแม่มานี่ค่ะ
เออฝาว่าจำฝาได้บ่เออจำฝาได้ เออ ใช่นี่
อะไร อ่ะมาเอานมละมา
มาเอานมแล้วมาแล้ว
อ๋อเป็นแว่นอยู่
นมเอาแล้วนมเอาแล้ว เข้าใจเด้อสะเข้าใจเด้อสะนมเอานะ
เจอแล้วขอบใจเด้อจ้ะนบนี่แม่
เออ เข้าใจเด้อ เออ
บ่นบบ่หายได้นี่นะนบเนาะค่ะนบเนาะค่ะลูก
เจอแล้ว
อ่า
โอ้ยญาติเอารถได้บัดนี้
ขอบใจขอบใจ
ก็สิได้ขี่รถอีแตนตอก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 กันแล้ว <laughs> ไปหาเขาบอกเขาเรียกอะไรนะไปให้ของเนาะไปแจกบ่แจกได้บ่ใส่คำว่าแจกได้บ่ เออให้คำว่าแจกเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นของแบบของ FC เพิ่น แล้วก็
เออบ่หัวถ้ามีได้น้อยก็แวะรถ
นี่คนที่ขับรถก็คืออีพ่อคอยนั่นเอง นี่เด้ <laughs> ขี่รถไปให้ อ่ะตอกตอกแตกแตกไป อันนี้ก็จะเป็น วัดอีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านน้อย แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าร่วมกันแหละ แต่คนอยู่บ้านเขาเจ้ามาของบ้านน้อยบ้านใหญ่
ขนมหวานใส่กระซ้ำนี่แล้วยกเอาเด้อแต่เฮาบัดนี้เด้อ
จักชีวิตบ่มี ไปโทษเบิด จะเป็นชาติ
เอามีหยัง
เด้ก็ยังจำได้ว่าผู้นั้นคือพองอ่ะผู้นี้ได้สัมผัสอันนี้ค่ะ
โอ้ยังผมมาเห็นอยู่
ชื่อบ่นี่นี่
รวยเด้อ
สาธุ
ร่ำรวยหาเงินหาคำ
อยู่ดีมีแฮง
ชื่อบ่ผู้ใดหลานไผเก้าชื่อบ่เบิ่งโน่นเลยผู้ใดผู้ใดของบ่ฮู้แต่ก้าวผู้ใดเบิ่งโน่น ชื่อ
นั่งนั่งนั่งหลังไทยเก้านั่งหลังไทย
ผู้ใดอ่ะผู้ใดเป็นหลานเก้าของ
จ้อยบ่มาเนาะหานี่เนาะ
ชื่อบ่ลูกหลานน่ะชื่อบ่
เธอนาก่อน
บ่ชื่อ
บ่จื้อ
อันนี้ก็นางดา
ฉัน
เออนางดาเออนางสัน
นี่ก็นั่ง
แตงอ่อน
นี่ก็ลูกคนแล้ว
แตงอ่อน
อันนี้ได้
เออ
อันนี้ก็จ้อย
นี่ก็นางจ้อย
ก็โยงก็นั่นแล้ว
เออเด้อล่ะเด้อให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำ
สาธุ
ปีท้ายปีใกล้ต้อนรับปีใหม่ ลำด้วยลำด้วย
รวยเหรอ
เฮ็ดอันนาไปหาใหญ่อันนั้น
เจ้าเจ้า
ไปที่มาอยู่แม่
มี
มีแล้วนะ
ดีใจมากเลย คือแบบอันนี้อ่ะถ้าเฮาเป็นผู้ให้เองจะสิดีใจจำได้อันนี้เฮาแค่เป็นคนที่แบบว่ามาส่งต่อที่คนที่เขาให้มาใช่ไหม
FC ฝั่งไทยเพิ่น
แต่เฮายังรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ปลื้มใจแทนเล็กน้อยค่ะนะถ้าวันหนึ่งเฮาได้เป็นผู้ให้เองก็คือสิแบบโอ้น่าจะมากน่าจะดีใจมากกว่านี้อีกอะนะ
เนาะ
เออ
นี่ก็
อันนี้เฮาแค่เป็นคนเฮ็ดอันคนมาส่งให้ซื่อ
เอ
ๆได้แต่แห้ง
ได้แห้ง
ได้แต่แห้ง
ได้แต่แห้งเฮ็ดก็ดีใจแล้วแบบเอามาส่งต่อนี่ก็
เออดีใจ
หวานเด้อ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  กะแลมเด้อกะจีเด้อกะจีเด้อฮะอะไรมาเอามาอ่ะจิ้มให้ไหม
กินน้ำกันเด้อ
กินน้ำกันเด้อมันบ่พอล่ะมันเหลือมันมีอยู่3อันอะขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อจ้ะ
ขอบใจเด้อ
เอ้ยขอบใจเด้อวัดวายงามกระดอกอะไรอะโดยอันนี้ไหมเอาใครเขานั่นเออนี่เด้พากันกินเอาไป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 ละเบิดบัดนี้เบิดแล้ว
เขากินต่อกัน
กินต่อมากินส้มต่อบัดนี้นี่เฮามากินส้มนี่
ตอนเธอเอ๋ยยังน้อยค่ะเธอเอ๋ยต้องมาหาบน้ำอยู่นี่มาต่อคิว แต่นึกว่าถึงว่าสภาพนี้เราเธอเอ๋ยต่อคิวหาบน้ำ
นี่ก็มาอาบน้ำอยู่นี่ไหม
เหรอมาอาบน้ำอยู่นี่บ่
อาบน้ำอยู่นี่แล้วก็เมื่อมาอาบน้ำหาบสุดท้ายแล้วก็สิพากันอาบน้ำแล้วก็หาบน้ำเมื่อคิดเบิ่งนี่แหละวิถีชีวิตเจ๊เอ๋ยตอนอยู่นี่ค่ะ
ยังอยู่อยู่เนาะ
ยังอยู่อยู่
เล็กน้อย
แต่มาตอนนี้แทบจะจำบ่ได้ว่าเฮาบ่มีบ่น้ำสางเก้าถ้าบ่เห็นอันนี้คือบ่ฮู้เลยมันเป็นน้ำสางที่แต่เฮาแบบอาบตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แต่เก้าเรื่องเฮียนก็ต้องตักน้ำไว้เออ บ่ว่าตอนเช้าอันเรื่องเฮียนตอนเที่ยงก็ต้องตักไว้เด้เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันสิต่อคิวกันยาว
อืม
เออดังนั้นก็เลยตอนแรกก็สิเหลือนิดๆหน่อยๆตอนแรกมาค้างหดข้าวแล้ว ก็อันมาตักน้ำตักน้ำแล้วก็เก็บเป็ดกับไก่
อืม
ลุงตุงนางมากตอนนั้นแต่เขาก็เฮ็ดใจเนาะ
อืม
สุดยอดมาก
เก่ง
ให้หาบเดี๋ยวนี้มันก็สิบห้องตายกะกะ แต่เก้านะหาบน้ำมือหนึ่งเจ็ดแปดหาบพูนได้อย่างหน่อย
<laughs> เออ อืมเป็นจะได้ไอดาจังขอบใจพี่ๆ FC ทุกคนหลายๆเนาะ
เออขอบใจหลายๆ ที่เฮ็ดให้แต่เฮาได้มามีโอกาสได้ทำบุญนำกัน แต่เฮาอะบ่ได้มีกำลังทรัพย์มีแต่กำลังแฮงและก็กำลังใจมาเฮ็ดเท่านั้นเลย
แม่นนั่นแหละ ก็ต้องขอบใจพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยหลายๆเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็อันนี้เด้เอ้ยดามาแตงโมก็เป็นอันของยาทานทนได้
ใช่ไหม ฮะ
เนาะ
อ๋อของอาญาบ่อาญาทนเออนั่นก็ขอบอกขอบใจหลายๆ
เออ แม่น ยายาเพิ่น แล้วก็ข้าวจี้ก็ของสาวเวียงเพิ่น
อ๋อ
อ
อ๋อ
โอ้มีหืลายคนเนี่ยนี่ฮะที่ซอยตาเฮา
ม แม่นสาวเวียงเพิ่นกับข้าวจี้ลอยก่อนพุ่นเด้
โอ้ขอบใจหลายๆเออ
ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อ
เข้าใจ
เชื่อ
อันนี้ก็
อันเชื่อบ่ทุกคนว่า การที่อันเฮ็ดอันหมายถึงว่าอันที่จะเฮาเฮ็ดในมื้อวันมื้อนี้หั้นนะ
ฮะ
มันเป็นความฝันของแต่เฮาเว้ามาตลอดว่า ถ้าวันหนึ่งแต่เฮามีเงินแต่เฮาสิเฮ็ด จะเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มขนมแจกเด็กน้อย หรือว่า อันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาแจกเด็กน้อย แต่ว่าแต่เฮาบ่เคยมีโอกาสนั้นเลยที่จะได้ไปเฮ็ดในโรงเรียนบ้านใหญ่เพราะว่าเงินเฮาบ่พอเฮาอย่างมากเฮาก็เฮ็ดอยู่โรงเรียนบ้านน้อยเพราะว่าโรงเรียนบ้านน้อยน่ะมีเด็กน้อยแค่20ปลายคนเนาะ
อืม
เฮาก็เฮ็ดได้แต่บ้านใหญ่100กว่าคนบ่นึกบ่ฝันว่ามื้อนี้สิได้เฮ็ดโดยแบบเออบ่เฮาบ่คิดซ้ำว่าสิได้เฮ็ดหั้นนะ
อืม
เออแล้วมันก็ได้เฮ็ดนะรู้สึกแบบโอ้ดีใจแล้วก็ ซาบซึ้งในน้ำใจผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยตาเฮาอะนะที่มีโอกาสได้เฮ็ดแบบนี้ขอบใจหลายๆ
แม่นแต่เข้าใจเนาะเพราะว่าเราก็เคยฝันตั้งแต่แบบเวลาไปอันหาเงินอยู่ไทยว่าเอ้ยเมื่อบ้านแหละอันเฮาสิเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเด็กน้อยแต่พอเลี้ยงแบบคนมันหลายเนาะถ้าแบบ
อืม อืมเฮาก็บ่พอกำลังทรัพย์เฮาบ่พอเลย
แม่น ใช่อันนี้ก็ต้องขอบใจแบบพี่ๆ FC หลายๆเนาะที่เฮ็ดให้ในเฮาได้มาเฮ็ดกับข้าวในมื้อนี้เนาะ
อืม
ว่างั้นก็สิบ่ได้เฮ็ดดอกขอบใจหลายๆเด้อค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ
ขอบใจ แล้วก็ แต่เก่าพ่อแม่เฮาก็สิว่าเออเฮาอันคำเฮาเฮ็ดแหละอันย้านหมู่เว้าขวัญมันบ่ทั่วถึงกันใช่ไหม
อา
แต่ฮอบนี้อะเป็นอีหยังที่แบบว่าพ่อแม่ก็ว่าเฮ็ดโลดลูกเฮ็ดโลดลูกเฮ็ดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเฮาเฮ็ดเต็มที่อีหยังประมาณนี้หั้นนะใช่ไหม
แม่น
เห็นเบิ่งอีลุงแน่กว่าสนับสนุนแต่เฮาเต็มที่ทั้งๆที่หมู่เพิ่นเต็มเฮือนเพิ่นทีมหมู่เพิ่นมาขับรถให้แต่เฮาแจกขนม
<laughs> แม่น
ลืมมักโมจ้อย
อ้าวไปเด้อ
มักโมสามหน่วยเลยนะ
นั่นแหละเข้าใจพี่ๆทุกคนเด้อเข้าใจหลายๆแบบพี่ๆที่ทำให้
โอ้ยมักโมสามหน่วยน่าจะกินกันเหรอ
โอ้ยสามหน่วยเองถือเองก็ได้มา
พร้อมได้
<laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้พวกหนูได้มีโอกาสในวันนี้ ขอบคุณพี่ๆ FC ฝั่งไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศที่ทำอาหารเลี้ยงพี่สาวเนี่ย พี่สาวสองคนจะเลี้ยงเด็กนักเรียนที่โรงเรียน จะเป็นโรงเรียนที่เป็นบ้านเล็กๆนี่แหละ หมู่บ้านเนี่ย โรงเรียนบ้านน้อย เออ นั่นแหละจ้ะ ใช่ๆ เราทำบ้านใหญ่วันนี้ เออ นั่นแหละจ้ะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหนูด้วยเด้อ แล้วก็ใครที่ใจดีก็ฝากกดแชร์แล้วก็กด Super Thanks ให้ก็ได้นะคะ พี่ๆทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของแตงนั่นเองเนาะ ไปแล้วเด้อ สบายดี บ๊ายบาย.